กราบ อิมินา สักการะนะ ทังพุทธังอภิปูชยามา อิมินา สักการะนะ ตังธัมมังอภิปูชยามา อิมินา สักการะนะ ตังสังฆังอภิปูชยามา อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนามัสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อิมานิมะยังพันเต
อิมานิมะยังภันเต
ภัตตานิ
ภัตตานิ
สะปริวารานิ
สะปะริวารานิ
ภิกขุสังฆัสสะ
ภิกขุสังฆัสสะ
โอโนชยามะ
โอโณชยามะ
สาธุโนพันเต
สาธุโนภันเต
ภิกขุสังโฆ
ภิกขุสังโฆ
อิมานิ
อิมานิ
ภัตตานิ
ภัตตานิ
สะปริวารานิ
สะปะริวารานิ
ปฏิคันหาตุ
ปฏิคันหาตุ
อัมหากันเจวะ
อัมหากันเจวะ
มาตาปิตุ
มาตาปิตุ
อาทีนันจะ
อาทีนันจะ
ปิยชนานัง
ปิยชนานัง
ทีฆรตัง
ทีฆรตัง
หิตายะ
หิตายะ
สุขายะ
สุขายะ
ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ
แต่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าพระเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอน้อมถวายภัตตาหาร
ขอน้อมถวายภัตตาหาร
พร้อมบริวารทั้งหลายเหล่านี้
พร้อมบริวารทั้ง หลายเหล่านี้
แก่พระสงฆ์
แก่พระสงฆ์
ขอพระสงฆ์
ขอพระสงฆ์
โปรดรับภัตตาหาร
โปรดรับภัตตาหาร
พร้อมบริวารทั้งหลายเหล่านี้
พร้อมบริวารทั้งหลายเหล่านี้
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
เพื่อประโยชน์
เพื่อประโยชน์
และความสุขสวัสดี
เพื่อความสุขสวัสดี
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลายด้วย
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลายด้วย
ตลอดถึงญาติมิตร
ตลอดถึงญาติมิตร
บุพการีชน
บุพการีชน
มีมารดาบิดา
มีมารดาบิดา
คนผู้มีอุปการะคุณ
คนผู้มีอุปการะคุณ
ต่อชีวิต
ต่อชีวิต
และการงานของข้าพเจ้า
และการงานของข้าพเจ้า
ขอท่านทั้งหลายเหล่านั้น
ขอท่านทั้งหลายเหล่านั้น
จงมีแต่ความอุดมร่มเย็นเป็นสุข
จงมีแต่ความอุดมร่มเย็นเป็นสุข
มีความปลอดภัยในชีวิต
มีความปลอดภัยในชีวิต
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอน้อมอุทิศ
ขอน้อมอุทิศ
ซึ่งส่วนแห่งบุญ
ซึ่งส่วนแห่งบุญ
ที่ได้ตั้งจิตบำเพ็ญดีแล้วนี้
ที่ได้ตั้งจิตบำเพ็ญดีแล้วนี้
แก่พระภูมิเจ้าที่
แก่พระภูมิเจ้าที่
คือภูมิเทวดา
คือภูมิเทวดา
เทพผู้รักษาพื้นแผ่นดิน
เทพผู้รักษาพื้นแผ่นดิน
รุกขเทวดา
รุกขเทวดา
เทพผู้รักษาป่าไม้
เทพผู้รักษาป่าไม้
อากาสะเทวดา
อากาสเทวดา
เทพผู้รักษาอากาศ
เทพผู้รักษาอากาศ
พระสยามเทวาธิราช
พระสยามเทวาธิราช
เทพผู้คุ้มครองพื้นแผ่นดินไทย
เทพผู้คุ้มครองพื้นแผ่นดินไทย
ข้าพระเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอน้อมจิตอธิษฐาน
ขอน้อมจิตอธิษฐาน
อุทิศส่วนแห่งบุญนี้
อุทิศส่วนแห่งบุญนี้
เป็นบุพเปตพลี
เป็นบุพเปตพลี
ญาติพลี
ญาติพลี
และเทวตาพลี
และเทวตาพลี
ขอความปรารถนาของข้าพเจ้า
ขอความปรารถนาของข้าพเจ้า
จงสำเร็จผล
จงสำเร็จผล
อันอุดมสมบูรณ์ไพบูลย์ยิ่ง
อันอุดมสมบูรณ์ไพบูลย์ยิ่ง
แม้แก่เราเปรตอสุรกาย
แม้แก่เราเปรตอสุรกาย
และสัมภเวสีทั้งหลาย
และสัมภเวสีทั้งหลาย
ถ้าตกทุกข์ได้ยาก
ถ้าตกทุกข์ได้ยาก
ขอสัตว์เหล่านั้นจงพ้นจากทุกข์
ขอสัตว์เหล่านั้นจงพ้นจากทุกข์
ถ้าหิวกระหาย
ถ้าหิวกระหาย
จงพ้นจากความหิวกระหาย
จงพ้นของความหิวกระหาย
ขอสัตว์ทั้งปวง
ขอสัตว์ทั้งปวง
จงได้อนุโมทนาบุญ
จงได้อนุโมทนาบุญ
และเสวยสุข
และเสวยสุข
อันเป็นทิพย์ทุกประการ
เป็นทิพย์ทุกประการ
ข้าพระเจ้าขออธิษฐานจิต
ข้าพเจ้าขอ อธิษฐานจิต
อุทิศส่วนกุศล
ส่วนกุศล
แก่เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย
เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย
และสัตว์ทั้งหลายน้อยใหญ่
สัตว์ทั้งหลายน้อยใหญ่
ที่ข้าพเจ้ากินเป็นอาหาร
ข้าพเจ้ากินเป็นอาหาร
สัตว์ทั้งหลายเหล่านั้น
สัตว์ทั้งหลายเหล่านั้น
ได้สละเลือดเนื้อ
สละเลือดเนื้อ
และชีวิตของตน
ชีวิตของตน
เพื่อเกื้อกูลแก่ชีวิตของข้าพเจ้า
เกื้อกูลแก่ชีวิตของข้าพเจ้า
ขอกุศลผลบุญ
กุศลผลบุญ
จงเกิดแก่สัตว์เหล่านั้น
เกิดแก่สัตว์เหล่านั้น
ขอญาติมิตร
ขอญาติมิตร
บุพการีชน
การีชน
และคนมีเวรทั้งหลาย
คนมีเวรทั้งหลาย
ทั้งที่ละโลกนี้ไปแล้ว
ที่ละโลกนี้ไปแล้ว
และยังมีชีวิตอยู่
ยังมีชีวิตอยู่
จงได้อนุโมทนาบุญ
ได้อนุโมทนาบุญ
และได้เสวยผลบุญ
ได้เสวยผลบุญ
ที่ปวงข้าพเจ้า
ที่ปวงข้าพเจ้า
ได้พร้อมใจกันตั้งจิต
ได้พร้อมใจกันตั้งจิต
บำเพ็ญอุทิศดีแล้วนี้
บำเพ็ญอุทิศดีแล้วนี้
จงทุกประการเทอญ
ในทางพุทธศาสนาก็เป็นเครื่องพิสูจน์ว่าถ้าพวกเฮาปฏิบัติตามธรรมะคำสอนของพระพุทธเจ้าแล้ว ก็เฮ็ดให้เฮามีอยู่มีกินสำคัญที่สุดก็คือเฮ็ดให้พวกเฮาอยู่เย็นเป็นสุขได้ ด้วยอานุภาพของพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์อานุภาพของคุณงามความดีบุญบารมี ที่พี่น้องญาติมิตรญาติธรรมทั้งหลาย ได้ตั้งจิตเป็นกุศลบำเพ็ญดีแล้วนี้จงเป็นพลวะปัจจัย อำนวยอวยชัยปกป้องคุ้มครองอภิบาลรักษาชีวิตของพวกเขาทุกคนให้มีความอยู่เย็นเป็นสุขตลอดถึงญาติมิตรลูกหลาน อีกประการหนึ่ง ทานวัตถุที่พวกเขาตั้งจิตเป็นกุศลอุทิศดีแล้วนี้ จงเป็นพลวะปัจจัยไปถึงญาติโกโหติกา บุคคลที่เป็นที่รักของพวกเขาตลอดถึงเจ้ากรรมนายเวร ที่ละจากโลกนี้ไปแล้วโดยทั่วกัน ยะถาวาริวหาปูราปริปุเรนติสากะลังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะสมิชฌตุสพเพปูเรนตุสังกัปปา จันโทปนะระโสยะถามณิโชติระโสยะถาสพพีติโยวิวัชชันตุ สัพพะโรโควินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโย สุขีทีฆายุโกภวะอภิวาทนะสีลิสสะ นิจจังวุธาปจายิโน จัตตารโอธัมมาวัฏันติ อายุวันโนสุขังภะลัง ปงคา สำรวมเจ น้อมอุทิศ แผ่เมตตา แก่สัตว์ทั่วโลกา มานามีชีวิตครอง สัตว์ทั้งหลายอย่าผูกเวร คิดเคี่ยวเข็นตอบสนอง สัตว์ทั้งหลายอย่าคิดปอง จิตคุณของ เบียดเบียนกัน สัตว์ทั้งหลายจงพ้นทุกข์ ประสบสุขเกษมสันต์ ชีวิต มีจิตมั่น เมตตากัน นิรันดร์กาล บุญใด ข้าได้ทำ โปรดช่วยนำแพ้ภัยสาร พ่อแม่ และวงวาน ครูอาจารย์สำราญใจ หมู่สัตว์ทั้งใหญ่ น้อยโปรดได้คอยรับบุญไว้ พ้นโศกห่างโลกภัย สุขสมใจ ทุกท่านเทอญ
สาธุ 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 อนุโมทามิ